สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีกรกฎประจำวันที่ สิบสามถึงสิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ชาวกรกฎจะมีเสน่ห์ในตัวเองนะคะ มีเรื่องของความมุ่งมั่นตั้งใจ โดยเฉพาะการทำงาน การวางแผนนะคะ เป็นบุคคลที่น่าเลื่อมใส หรือว่ามีความเป็นผู้ใหญ่ในตัวมากขึ้น บางรายนะคะ ก็จะมีเกณฑ์เข้าสังคมนะคะ พบปะเพื่อนฝูง หรือว่าพบเจอเพื่อนฝูงในเรื่องของ เอ่อ การพูดคุยเรื่องต่างๆ รวมทั้งเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ อาจจะมีข่าวดี มีโอกาสที่ได้รับการนำเสนอจากเพื่อนฝูงนะคะ เรื่องของภาพรวมนะคะ การทำงานคุณจะแก้ปัญหาได้อย่างเบ็ดเสร็จนะคะ ช่วงนี้เหมาะกับการเคลียร์ปัญหาเรื่องเก่าที่คาราคาซังนะคะ เอามาจัดแจงปัดฝุ่นจัดการได้ในสัปดาห์นี้ คุณจะวางแผนเก่งนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของโครงการเรื่องของอนาคต การวางแผนโปรเจกต์ต่างๆนะคะ จะทำได้ดี บางรายก็จะมีสตรีนะคะ ให้โชคอีกด้วยนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเสียเงินแบบคิดไม่ถึงนะคะ จะเป็นอุปกรณ์สำนักงานหรือว่าการลงทุนไปก่อนในเรื่องของธุรกิจ แล้วก็รอรายรับเข้ามาอีกสักระยะหนึ่งนะคะ หรือเป็นเรื่องของการใช้จ่ายเงินเพื่อตัดปัญหานะคะ เกี่ยวกับเคลียร์หนี้เคลียร์สิน หรือว่าใช้จ่ายเพื่อเอ่อให้จบปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นสุขภาพนะคะ อ่อนนอกแข็งในก็ถือว่าสุขภาพแข็งแรงนะคะ เรื่องของจิตใจที่มั่นคงมากขึ้น ทำให้ไม่เจ็บไม่ป่วยนะคะ ช่วงนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับการต้องพักผ่อนให้เพียงพอ หรือว่าหาโอกาส ตรวจเช็คสุขภาพนะคะ คนโสดสัปดาห์นี้ถ้าพบรักนะคะ เป็นรักที่เหมาะกับอาชีพการงานเดียวกัน สายงานเดียวกัน หรือบุคคลที่ทำงานเก่งมีความรับผิดชอบนะคะ ก็จะดึงดูดชาวกรกฎเป็นพิเศษ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ เป็นเรื่องของการปรึกษาปัญหาบางอย่าง ความในใจนะคะ เรื่องคัดข้องขับข้องใจต่างๆนะคะ ก็เหมาะที่จะพูดคุยเคลียร์ปัญหากันเกิดขึ้น ให้ราบรื่นมากขึ้นในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ